สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มาดูกันต่อเลยเนาะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น Get More Sale นะครับคืออะไรคลิกเข้าไปดูเลย อ๋อตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกmarketing attention นะครับ Grow Your Store นะครับเป็น Google Shop นะครับ Google Listing นะครับ TikTok for WooCommerce นะใครที่มี TikTok Shop อยู่นะครับก็ลองใช้ดูได้นะแต่ว่าของผมไม่มี Facebook for your commerce นะครับอันนี้เนาะ Pinterest นะ ตรงนี้นะครับก็ใช้งานได้นะครับก็ใครที่มีก็กด Get Start ไปนะเบื้องต้นที่ผมลองดูแล้วนะครับก็คือเขาจะให้ทำการติดตั้งตัวปลั๊กอินเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ Connect กับ Shop ของเรานะ นี่แบบนี้นะครับอ่ะต่อไปกันเลยดีกว่าในเมื่อเราไม่มีเราไปทำอย่างอื่นกันต่อนะครับ Personalize your store นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ๋อ Create Home Page นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับแต่งหน้าเว็บของเรานะครับ Create Home Page นะครับ อัปโหลดโลโก้นะครับหรือว่า Store Font นะครับ Notice นะครับตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับ การจัดการเพจต่างๆนะครับตรงนี้ไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพราะว่า ร้านนี้ยังไม่ได้ทำขึ้นมาเลย <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นคอร์สเก่าๆนะครับก็สามารถทำได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าหลักๆแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวพวกสินค้าพวกการตั้งค่าการจัดส่งพวก ภาษีอะไรพวกนั้นมากกว่าเนาะโอ้คลิปนี้จบไวผิดคาด <laughs> โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการติดตั้งตัว WooCommerce นะใครที่แบบว่าอยากจะทำให้ตัว WordPress ของเรานะครับเป็นร้านค้าออนไลน์นะก็มาดูวิดีโอนี้ได้นะครับเดี๋ยวผม render เสร็จนะครับก็อัปโหลดขึ้นไปให้ทีเดียวหมดเลยนะครับก็ทยอยดูกันได้เลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับกดติดตามแล้วก็ฝากแชร์กันเยอะๆเลยนะครับสวัสดีครับ